ความสุขคือตื่นมาแล้วเจอของกินอร่อยอร่อย วันนี้ตูนฟันโตจะพาไปกินมื้อแรกแบบโดนๆสไตล์ breakfast and brunch เอาใจสายตื่นเช้าและตื่นสาย ชื่อร้านว่า Me and Bacon เขาเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งไปจนถึงบ่ายสามโมงครึ่งร้านอยู่ชั้นสองป่ะ มาดูเมนูกัน อุ๊ยอุ๊ยน่ากินไปหมด ว้าย แค่เห็นเมนูท้องก็ร้องแล้วค่ะ มาเริ่มที่แซนด์วิชแฮมชีสนี่นี่หั่นข้างในให้ดู โอ้ชีสเยิ้มฉ่ำตูนแนะนำว่าให้ลองมาพิสูจน์กันเองจ้า เมนูต่อไปสปาเกตต้าเฮ้ย ไม่ใช่ สปาเกตตี้อาจจะเหมือนสปาเกตตี้เบคอนทั่วไป แต่แต่แต่ดูดูดูเบคอนที่ให้มาชิ้นโตโตเต็มปากเต็มคำฟินสุดๆ และสุดท้าย signature ของร้านขนมปังไข่ข้นเบคอนโพดโพดคือใหญ่โพดโพด มันคือความอร่อยที่ลงตัว ตูนไม่ได้อวยนะ ต้องเรียนเชิญมาพิสูจน์กันเองจ้า อย่าลืมนะคะทุกคน Me and Bacon การันตีความอร่อยและความจุก เบคอนชิ้นโตโต ขนมปังไข่ชีส อีกจบด้วยกาแฟหรือโกโก้ รับรองกินเช้า จุกถึงเย็น ร้านมีสองสาขา สาขานวรัตน์กับท่าแพ ใครใกล้ที่ไหนไปที่นั่น ส่วนพิกัดตูนปักไว้ใต้คอมเมนต์แล้วค่ะ